สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกบทวิเคราะห์ฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ คู่ระหว่างสาธารณรัฐเช็กกับอังกฤษค่ะ เรามีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่แบบโฟกัสคู่นี้โดยเฉพาะเลย ก็อยากจะมาดูกันค่ะว่าผู้เขียนเขาให้น้ำหนักทีมไหนเพราะอะไรนะคะ
ครับ จากที่ดูเนี่ยเอ่อผู้เขียนค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าเขามองไปทางอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ให้ราคาต่อรองมาที่อังกฤษต่อหนึ่งทับหนึ่งจุดห้า หรือที่เรียกกันว่าลูกควบลูกครึ่งเนี่ยครับ
อ๋อ ลูกควบลูกครึ่ง
ครับ ก็สะท้อนว่าค่อนข้างมั่นใจพอสมควร
ค่ะ ราคาลูกควบลูกครึ่งนี่ก็คือผู้เขียนมองว่าอังกฤษต้องชนะห่างสองลูกขึ้นไปถึงจะถือว่าผ่านราคาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ชนะลูกเดียวไม่พอต้องสองลูก
อืม น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อยว่าเหตุผลเบื้องหลังคืออะไร ทำไมถึงมองแบบนั้น จุดที่บทวิเคราะห์เขาเน้นมากๆเลยก็คือเรื่องศักยภาพโดยรวมของผู้เล่นใช่ไหมคะ ที่ว่าอังกฤษดูเหนือกว่า
ใช่เลยครับ ประเด็นหลักที่เขายกมาสนับสนุนเลยนะ คือเรื่องเออประสบการณ์ของผู้เล่น โดยเฉพาะผู้เล่นเกมรุกเนี่ย หลายคนเล่นอยู่ในลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลย
อ๋อพรีเมียร์ลีก
ครับ มีการยกชื่อชัดๆเลย อย่างโคลพาเมอร์ของเชลซี ฮาวิเอเลียตลิเวอร์พูลแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนที่เล่นให้นิวคาสเซิล
ค่ะ ค่ะ การที่ผู้เล่นได้เล่นในพรีเมียร์ลีกบ่อยๆ นี้ มันน่าจะเป็นข้อได้เปรียบแบบเยอะมากๆเลยนะคะ คือเจอเกมหนัก เกมเร็ว ความกดดันสูง มันก็เหมือนกับว่าเขาชินกับมาตรฐานที่สูงกว่าไปแล้ว
ถูกต้องครับ บทวิเคราะห์เขามองว่าประสบการณ์ตรงนี้แหละสำคัญมาก แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ยังชี้ไปที่มิติเกมรุกของอังกฤษด้วย ว่ามีความหลากหลายแล้วก็เอ่อเกมรับก็ดูพัฒนาขึ้นทำให้ทีมค่อนข้างสมดุลดี
อืม มีทั้งรุกหลากหลายรับก็ดีขึ้น
ประมาณนั้นครับ
แล้วฝั่งเช็คล่ะคะ บทวิเคราะห์มองทีมเช็ค ยู ยี่สิบเอ็ด ว่ายังไงบ้าง
สำหรับเช็คเนี่ยผู้เขียนเขาก็ยอมรับนะครับว่าเป็นทีมที่สู้มีใจสู้ น่าจะสู้ได้ดีระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าก็ประเมินว่าพอต้องมาเจอทีมที่ระบบดีกว่า แล้วก็คุณภาพเฉพาะตัวผู้เล่นสูงกว่าอย่างอังกฤษเนี่ยเอ่ออาจจะลำบากหน่อยในการรับมือตลอดทั้งเกม โดยเฉพาะพวกความสามารถเฉพาะตัวของแนวรุกอังกฤษนะครับ
อ๋อค่ะ พอฟังเหตุผลทั้งหมดแล้วก็พอเข้าใจมุมมองผู้เขียนมากขึ้นนะคะ ที่มองว่าอังกฤษน่าจะเป็นฝ่ายคุมเกมได้ แล้วก็มีโอกาสชนะ ไม่ใช่แค่ชนะธรรมดาด้วย แต่อาจจะชนะค่อนข้างขาด อย่างสกอร์ที่คาดการไว้เช่น สองศูนย์ หรือ สามหนึ่ง
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับราคาต่อรองลูกควบลูกครึ่งที่ให้ไว้นั่นเอง
ค่ะ
สรุปง่ายๆนะครับ บทวิเคราะห์นี้ให้น้ำหนักไปที่เรื่องคุณภาพผู้เล่นเชิงลึกกับประสบการณ์ของอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นหลัก โดยเฉพาะกลุ่มที่มาจากพรีเมียร์ลีก บวกกับระบบทีมโดยรวมที่ดูแข็งแกร่งกว่า ปัจจัยพวกนี้รวมกันก็เลยทำให้เขาคาดการณ์ว่าอังกฤษน่าจะเอาชนะได้ตามราคาต่อรองที่ให้ไว้ครับ
อื ม การวิเคราะห์นี้ก็ให้มุมมองที่น่าสนใจนะคะ ในการประเมินทีมฟุตบอลระดับเยาวชน คือให้น้ำหนักกับประสบการณ์ในลีกใหญ่ ความสามารถส่วนตัวเป็นตัวแปรสำคัญเลย ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่าในเกมจริง ๆ แล้วเนี่ย ปัจจัยเรื่องดาวเด่น หรือประสบการณ์พวกนี้ มันจะมีผลมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับเรื่องทีมเวิร์กจริง ๆ หรือว่าแท็กติกของโค้ชในวันนั้น หรือโมเมนตัมที่มันเกิดขึ้นในสนาม
ใช่ครับ บางทีฟุตบอลระดับนี้มันก็มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ได้เสมอเหมือนกันนะครับ
จริงค่ะ อาจจะมีพลิกล็อกก็ได้ใครจะไปรู้ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ยินดีครับ